ไปแบวไปแบว หายใจลึกๆหายใจลึกๆมุกเก่ายังใช้ได้ผล <laughs> ไปครับเขาไม่น่าจะเขาน่าจะเห็นแล้วแหละว่าตอนลงไม่มีต่อด้วยนะครับน้องกดหัวใจให้รัวๆครับผมขอบคุณครับ มาไปต่อ ห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้ มีน้ำหอมครับซ่อมกับน้ำหอมก่อน skill check แม่นๆเพื่อกระตังเยอะๆ อันรุมครับผมโอ้โห รุมใหญ่เลย <laughs> ไปดึงทีหนึ่งครับผม เข้าๆไปก่อนอย่างน้อยก็ช่วยเขาออกจากเสาน้อยๆโอ้ยมีน้ำหอมเข้าช่วยคนเดียวว่ะ เอือก นักเขียนนิยายบินคนเดียวไม่ได้ครับ จะต้องมานั่ง ต้องมานั่งบินกับ ไม่ถึงครับผม บินแล้วครับ ต้องการอีกหนึ่งเครื่องครับผม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือส่วนใหญ่เซอร์วิ่งโลกนะครับ น้ำหอมไม่ยอมวิ่งมาทางเรานะครับ อย่างน้อยๆเราจะได้ดูดจะได้ช่วยนะครับ อันนี้คือวิ่งยิ่งวิ่งยิ่งไกล หกสิบห้าครับด้านนี้ เจ็ดสิบไปด้านนี้ดีกว่าครับผม ไม่มีใครปั่นแล้วครับ เมื่อกี้เห็นทนายมาวิ่งช่วยอยู่ มีสาวน้อยปั่นก็ช่วยกันแล้วกัน ทางลัดไม่อยู่ตรงนี้ครับผม แปดสิบสาม เนี่ยถ้าบอกเปอร์เซ็นต์เพื่อนจะได้มาช่วยนะครับ บางคนซ่อมแบบ ซุบซับซุบซับ ไปสิครับผมไม่มาแล้วก็ไปสิครับผม ยังครับผม ไปแบวไปแบว หายใจลึกๆหายใจลึกๆมุกเก่ายังใช้ได้ผล <laughs> ไปครับเขาไม่น่าจะเขาน่าจะเห็นแล้วแหละว่าตอนลงไม่มี ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว หมายถึงน้องฮันนะนะ เขาน่าจะกลับมาหรือเปล่า อืม ไปแล้วครับผมเขาหาเราอยู่เขาหาตามพุ่มไม้ทางลับเปิดแล้วครับ เอาตัวรอดครับเราไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดแล้ว ไม่ทันแล้วครับขอโทษ คือเขาไม่โคบอ่ะคือถ้าเขาโคบแล้วอาจจะ ยังไงเขาเดินไปเขาก็ไม่ทันฮันนะครับขอโทษด้วย
NaiQueue มาแล้วครับ กดติดตามให้ไวเล่นเกมแบบมีเสียงไม่เล่นคนเดียวแน่ใจใครเหงาเข้ามาดูก็จะยินดีง่ายๆช่องนี้โคตรคูลเพราะมีเธออยู่ข้างกาย NaiQueue มาแล้วจ้าอย่าลืมไลค์และแชร์ทุกคืนจัดเต็มมีแต่ความสนุกแน่ๆจะเกมเก่าเกมใหม่ก็เล่นให้สุดทางขอบคุณทุกคนที่มาดูทุกครั้ง